ตอนนี้เราอยู่ที่
วาวี
เราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปเก็บชาค่ะ
เก็บชาที่ไหนเอ่ย
ที่สวนชาเทียนฮวาค่ะ
พูดคำว่าวาวีให้เซ็กซี่ที่สุด ไม่ได้ <laughs> อ่ะเซ็กซี่ดิคำว่าวาวีเนี่ยมันมีเสน่ห์เราต้องพูดให้มันเซ็กซี่ที่สุด หนูไม่ได้ เอามืออาชีพก่อนไหม
อ่ะ ดิฟ ดิฟโชว์
วาวีค่ะ
เออ center
นะ พร้อมยังคะ
ครับ
วาวีค่ะ วาวีค่ะ
เออ
อันนี้น่ารักน่ารักแววแวว
น่ารักนะแบ๊ว
ถึงแล้วนะคะสวนชา
อ่าลงอย่างสวยๆ เออลงไปเซ็กซี่อ่ะ
อันนี้กินกับน้ำพริกอร่อย มันจะขึ้นตามลำธารอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าซุยชังไถค่ะ
เอาชัดๆดิ
ซุยชังไถ
ซุยชวางไฉ
ใช่
มันเป็นผักที่ขึ้นอยู่ตามลำธารไปกินกับเต้าหู้ยี้
เดินไปด้วย
อืม
กับน้ำพริกอร่อยมากค่ะ
ตามมานะคะ
คือชาพวกนี้อาสามารถไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้อะไรเลย จะดูแลแค่ตัดหญ้า แล้วก็ดูแลไม่ให้วัชพืชอ่ะพันต้นชา พวกกาฝากแค่เนี้ย
เก็บเป็นเหรอครับ
เรียนรู้ค่ะเพื่อจะมาเป็นสะใภ้วาวี จะเก็บหนึ่งยอดสองใบนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งยอดหนึ่งใบค่ะ อันนี้หนึ่งยอดสองใบ
ก็ส่วนส่วนนี้จะเป็นจะเป็นแต่ยอดมันอย่างเดียว
อันนี้ยอดยอดอย่างเดียวค่ะ ราคาก็จะแตกต่างกันใช่ไหม
ราคาแตกต่างกันครับ
อันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รางวัลโกลก็คือเหมือนชนะเลิศอันดับสองแต่ว่าของปีนี้เราทำแบบนี้หนึ่งยอดสองใบ
อืม อืม
อันนี้เราได้รางวัลแกรนโกอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งที่
ญี่ปุ่นเหมือนกันใช่ค่ะ
ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไปได้รางวัลที่ดินแดนชาเลยนะครับ
เราเจอไม้ขวางค่ะ
ขวางค่ะ
แย่แล้วค่ะ เราเจอไม้ขวางค่ะทุกคนอ้าว เสร็จแล้วเหรอ เวลาต่อไปนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่เราทุกคนรอคอยค่ะ เราจะได้ไปกินข้าวกันแล้ว อาหารหลักร้อยวิวหลักล้านค่ะ
高山青，涧水蓝。阿里山的姑娘美如水呀，阿里山的少年壮如山。啊啊啊啊！阿里山的姑娘
มีขนมมาให้เด็กๆค่ะ
美
คนละอัน
如水呀，
ขอบคุณค่ะ
阿里山的少年
ขอบคุณครับยัง
壮
ขอบคุณครับ
如山。
ขอบคุณครับ
高山长青，涧水长蓝。姑娘和那少年永不分呐，碧水长为这青山川。嘿，那那弯道一道那呀嘿呀嘿呀噜啊一道弯道那。
สมัยก่อนจะชื่อว่าแฮวาวีค่ะ ซึ่งเป็นภาษาลาหูนะคะคำว่าวาวีแปลว่าหมูป่า แล้วแฮแปลว่าเยอะ
อ๋อ
ก็พื้นที่ตรงนี้ค่ะ มีหมูป่าเยอะ พอหลังๆมันก็เพี้ยนมาเป็นวาวีวาวีกลายเป็นวาวีค่ะ
กลายเป็นวาวี
แต่คนแบบคนแก่คนเฒ่าคนแก่จริงๆก็ยังเรียกวาวีวาวีอยู่นะคะ
อ๋อ มีกี่เผ่าแล้วที่วาวีเนี่ย
มีแปดถึงเก้าชนเผ่าเลยค่ะ
มีอะไรบ้างนะมีมีจีน
มีจีนยูนาน
จีนยูนาน
อาข่าลาหู
อาคา ลาหู
เมี่ยน
เมียน
ลีซ
ลีซู
ู ไทยใหญ่
ไทยใหญ่
แล้วก็ปากากายอ
ปากยอ
แล้วก็คนเมืองค่ะ พื้นเมือง
คนเมืองแมวมีไหมมงมง
ม้งก็มีน้อยค่ะก็คือเก้าเนี่ยจะเป็นม้งก็คือน้อย
มีน้อยอืม อืม อันนี้คือต้นชา
ใช่ค่ะต้นชา
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้น้อง
อันนี้ชาโบราณค่ะบอก
ชาต้นเนี้ยอายุกี่ปีครับ
อันนี้น่าจะประมาณพันปี
พันปีนะครับดูสิครับคือปกติชาเนี่ยมันจะต้นเล็กๆใช่ไหมครับประมาณนี้นะโอ้ต้นใหญ่มากอ่ะแล้วเวลาเก็บทำไง
ใช่ เนี่ยถ้าเป็นชาป่าอย่างเงี้ยค่ะเขาจะต้องมีไม้อย่างเงี้ยไม้ไผ่พาดลำต้นแล้วเขาก็จะปีนขึ้นไป
อืม ขึ้นแล้วครับ อ้าวจริงปะเนี่ย
จริงเวลาเขาเก็บ
เฮ้ยนี่ก็ขึ้นเก็บกันอย่างนี้เลยเหรอปกติชาเขาแค่แบบใส่อะไรนะก๋วยเล็กๆแล้วก็
ใช่เขา ใช่ถ้าเป็นชาป่าต้องปีนอย่างนี้เขาก็จะเดินเนี่ยเหยียบไปตามกิ่งอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะขึ้นขึ้น
การเก็บชานะครับไม่ไม่ได้ธรรมดานะครับขึ้นครับต้องขึ้นต้นไปเก็บครับ
นี่นี่พี่พี่ดูให้ดูนี้พี่จะเห็นขนมันพี่ลองสังเกตดูเห็นไหม
นั่งสวย
ไหน
ตรงยอดมันจะมีขน
อ๋อใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องซูมนิดนึง
พี่เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
อ่าอ่า
ขนเนี่ยให้ความหวานเอาไปทำยอดชาหวานแบบรสชาติดีอร่อยชาโบราณอย่างเงี้ยจะชงทนน้ำหมายถึงว่าชงได้หลายน้ำ
ๆได้หลายรอบ
หลายน้ำอ๋อ
ใช่ สีจะสวย
เออ
เวลาทำชาจะรู้ว่าชามีคุณภาพไม่มีคุณภาพคือเวลาชงน้ำต้องใส
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับนี่เราเพิ่งมาเคยเห็น